สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ รถตู้ Volkswagen Caravelle คันนี้เป็นปี สองพันสี่ ครับ เครื่องเดิมเกียร์ออโต้ ใช้แก๊สและน้ำมัน รถเครื่องดีขับทางไกลได้ เล่มเอกสารชุดโอนครบ คันนี้ภาษีขาดเกินนะครับ ลองต่อลองสอบถามกับเจ้าของโดยตรงเลยครับ เรื่องค่าธรรมเนียมการจดโอนใหม่นะครับ ส่วนเรื่องรูปเครื่องยนต์และข้อมูลเครื่องยนต์สอบถามจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ รถคันนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับนักปั้นที่เอาไปทำ camper van นะครับ ราคาก็พอดูได้ถ้ารถเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีพอก็ไปเก็บงานเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปแต่งใหม่ ก็น่าจะพอโอเคนะครับสำหรับคนที่มองหารถรุ่นนี้ไว้ใช้ทำเป็น camper van ครับ รถอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีอ้อมใหญ่จังหวัดนครปฐมสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว